ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้นะคะแอดมินกะสรุปหวยโค้งสุดท้ายนะคะเลขเด่นเลขวิ่งของแต่ละเซียนนะคะท่านผู้ชมเนาะว่า ตัวเลขน่าจะมานะคะ หนึ่งตัวนะคะ เป็นเลขเด่นนะคะสำหรับแนวทางวันจันทร์นะคะ ตรงกับวันที่ ตรงกับวันที่ยี่สิบหกเนาะนะคะ ส่วนตัวเลขของแต่ละเซียนนะคะเอมินก็ จะเอามาสรุปใส่เลขเด่นเลขวิ่งนะคะนำกันเนาะเอากับไปเบิ่งแนวทางนำกันนะคะสำหรับ มือนี้เนาะนะคะมาเลขเด่นจะได้ตัวไหนเนาะนะคะ นะคะท่านผู้ชมเราก็มาตามตองวดนะคะท่านผู้ชม สำหรับสรุปหวยลาวนะคะเลขเด่นเลขวิ่งนะคะของแต่ละเซียนเนาะนะคะ เอมี่จะมาจับเข่าคู่กันเลยนะคะก็คือเบิ่งไปแล้วนะคะนี่เป็นสรุป ตัวเด่นนะคะ อันนี้เลขเด่นนะคะท่านผู้ชม เอาตัวเดียวเนาะ มีสี่มีแปดมีหกมีหนึ่งนะคะเด่นสุดๆนะคะ เด่นสี่รองหนึ่ง จับคู่นะคะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชม สรุปหวยโค้งสุดท้ายนะคะ ตรงกับวันนะคะวันจันทร์เด้อนะคะท่านผู้ชมวันนี้จะเบิดอีกบ่เนาะนะคะ มีอยู่หกคู่เด่นนะคะท่านผู้ชมจะเอาเลขของแต่ละเซียนมาชนใส่กันเนาะ ของเซียนใบเด่นแปดเด่นสี่เด่นเจ็ดรองหนึ่งนะคะ สี่หนึ่งนะคะแปดหนึ่งนะคะ สี่หนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่ง แต่ว่าสักตักอันตะเกาทางเที่ยวสำหรับสถิติหวยวันจันทร์นะคะเลขหนึ่งนะคะ มีหนึ่งกับเก่านะคะท่านผู้ชมเนาะมีหนึ่งมีเก่ามีหกมีแปดแต่ว่าก็จะจะมาแนวทางตัวใดแต่ว่าแปดนี่แปดกับหกนี่มันเพิ่งจะขาดหายไปเพิ่งจะหนึ่งมากับเก่ามาเนาะนะคะเอา อันนี้เขาก็ พิจารณาเบิ่งคัดกรองสก่อนเนาะนะคะท่านผู้ชมสำหรับ เลขเด่นวิ่งสี่นะคะวิ่งสี่รูดสี่ วิ่งรูดสี่นะคะรองหนึ่งเนาะนะคะ สี่แปดนะคะแปดหก เรากับประกบคู่กันนะคะมีอ่า สี่แปดนะคะแล้วก็แปดหก นี่หกสี่นะคะ นะคะท่านผู้ชมก็ได้ออกมาอยู่หกคู่เด่นนะคะเราก็จะ ปากกาวงกลมสีแดงกัน เด่นสุดๆนะคะก็มีอันที่ใส่ละ แปดหนึ่งโอ้ยคือบ่ได้ นี่แปดหนึ่งนะคะ แปดหนึ่งกับสี่หนึ่ง เอาเอาแถวเอาแถวบนเนาะนะคะ นี่ตัวเด่นสุดๆนะคะมีอยู่สามคู่เด่นนะคะ สี่หนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งเนาะอันนี้เป็นตัวรองนะคะ อืม ก็เลขเซียนมาชนกันแล้วก็เอาเลขกำลังวันจันทร์นำนะคะท่านผู้ชมเนาะ เอามา วิเคราะห์ใส่กันนะคะท่านผู้ชมบางเทื่อก็ มีเขามีหลุดนะคะก็ขอโทษขออภัยเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะแต่ว่าแอดมินก็มั่นใจเหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ อันวิ่งสี่รูดสี่นะคะวิ่งวิ่งสี่รองหนึ่งนะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมบ่ชอบเลขสี่เลขหนึ่งนะคะทางเที่ยว ก็มีเลขแปดนะคะกับเลขหกเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ส่วน อันนี้อันนี้แถวบนนี่คือเป็น อันนี้อันนี้แถวบนนะคะ ที่เป็นตัวตัวเด่นแต่ว่าเอมินก็จะมาเอา ตัวเลขสามตัวจับประกบกันประคู่กันก็คือแปดหกนะคะจะเอาแปดหกเนี่ยตัวนี้ นี่ตัวนี้นะคะ เพื่อเพื่อกันมานะนะคะ เลขสามตัวก็มีหนึ่งแปดหกนะคะ หนึ่งแปดหกหกสี่หนึ่งนะคะ ได้สองคู่เด่นนะคะสำหรับอันเลขสามตัวนะคะ ที่ประกบคู่กันออกมาเนาะนะคะ อัน ส่วนอัน อันเลขวิ่งนี่นะคะ เอาตัวเดียวโดดๆนะคะ วิ่งสี่เนาะนะคะ ตัวเดียววิ่งสี่เนาะนะคะ อันเลขเบิ้ลเนาะงวดที่ผ่านมาก็เบิ้ลแล้วนะคะ โมเดเด้อท่านผู้ชมอาจจะเบิ้ลเบิ้ลอีกก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็น อืม อันนี้เป็นทางเที่ยวของเลขเบิ้ลนะคะท่านผู้ชมเนาะ จะมีเบิ้ลสี่สี่กับหกหกนะคะ แต่ว่าส่วนมากวันจันทร์นี่ บ่ค่อยเบิ้ลนะคะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็ ก็วิเคราะห์นะคะส่วนมากวันจันทร์จะบ่ค่อยเบิ้ลหรืออาจจะเบิ้ลก็ได้เนาะนะคะ เบิ้ลก็มีเบิ้ลสี่สี่กับอันนี้ละกับ หกหกนะคะ นะคะ ที่เขามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางนะคะ ท่านผู้ชมชื่นชอบในตัวเลขนะคะ วิ่งสี่นะคะ เด่นสี่เนาะนะคะ วิ่งสี่ อ่ารองหนึ่งนะคะ สี่หนึ่งนะคะแปดหนึ่ง สี่แปดนะคะแปดหก หกสี่นะคะอ่าส่วนตัวเลขสามตัวนะคะท่านผู้ชม หกสี่หนึ่งวิ่งสี่เนาะนะคะ ถ้ามาเบิ่นก็มาเบิ่นสี่สี่กับหกหกนะคะท่านผู้ชมนะคะ อ่ะเข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะอ่ะ สวัสดีค่ะนะคะเฮงเฮงปังปังๆเด้อนะคะ ส่วนของเหล็กเซียนก็เอามาร่วมกันนะคะ เด่นหนึ่งอ่าเด่นสี่เด่นแปดเด่นหกของตาเฮงสูตรตำอิดมารวมมาชนกันนะคะก็มาเขาก็เลขเด่นเลขวิ่งสี่นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ